เพียงแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถสร้างความสงบได้ นี่คือการทำสมาธิแบบฉบับหลวงพ่อจรัญทิตธัมโม ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้โดยทันที ทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบ มีพลัง มีประโยชน์ ในปัจจุบันคือทำให้ใจสบายคลายทุกข์ หนักแน่น มั่นคง อารมณ์แจ่มใส ความจำดี ทำงานมีประสิทธิภาพ สุขภาพดี นอนหลับสบาย เรียนหนังสือเก่ง ที่สำคัญคือได้บุญ วิธีนั่งให้นั่งขัดสมาธิ คือขาขวาทับขาซ้าย นั่งตัวตรง หลับตา เอาสติมาจับอยู่ที่สะดือ ที่ท้อง พองยุบ เวลาหายใจเข้าท้อง พอง กำหนดว่าพองหนอ ใจนึกกับท้องที่พอง ต้องให้ทันกัน อย่าให้ก่อน หรือหลังกัน หายใจออกท้องยุบ กำหนดว่ายุบหนอ ใจนึกถึงกับท้องที่ยุบ ต้องทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน ข้อสำคัญ ให้สติจับอยู่ที่พองยุบเท่านั้น อย่าดูลมที่จมูก อย่าตะเบงท้องให้มีความรู้สึก ตามความเป็นจริงที่ว่า ท้องพองไปข้างหน้า ให้มีความรู้สึก ท้องยุบมาข้างหลัง อย่าให้เห็นไปว่า ท้องพองขึ้นข้างบน ท้องยุบลงข้างล่าง ให้กำหนดเช่นนี้ตลอดไป จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด เมื่อมีเวทนา เวทนาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะต้องบังเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแน่นอน จะต้องมีความอดทนเพื่อเป็นการสร้างขันติบารมีไปด้วย ถ้าผู้ปฏิบัติขาดความอดทนเสียแล้วการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็จะล้มเหลว ในขณะที่นั่งหรือเดินจงกรมอยู่นั้น ถ้ามีเวทนาความเจ็บปวด ปวดเมื่อย คันเกิดขึ้น ให้หยุดเดินหรือหยุดกำหนดพองยุบ ให้เอาสติไปตั้งไว้ที่เวทนาเกิด และกำหนดไปตามความเป็นจริงว่า ปวดหนอ ปวดหนอ เจ็บหนอ เจ็บหนอ เมื่อยหนอ เมื่อยหนอ คันหนอ คันหนอ เป็นต้น ให้กำหนดไปเรื่อยๆ จนกว่าเวทนาจะหายไป เมื่อเวทนาหายไปแล้ว ก็ให้กำหนดนั่งหรือเดินต่อไป จิตเวลานั่งอยู่หรือเดินอยู่ ถ้าจิตคิดถึงบ้าน คิดถึงทรัพย์สิน หรือคิดฟุ้งซ่านต่างๆนานา ก็ให้เอาสติไปปักลงที่ลิ้นปี่ พร้อมกับกำหนด คิดหนอ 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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าคิดหนอจะหยุดคิด แม้ดีใจ เสียใจ หรือโกรธ ก็กำหนดเช่นเดียวกันว่า ดีใจหนอ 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 เสียใจหนอ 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 โกรธหนอ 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 เป็นต้น เวลานอน เวลานอนค่อยๆนอนเอนตัวนอนพร้อมกับกำหนดตามไปว่า นอนหนอ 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 จนกว่าจะนอนเรียบร้อย ขณะนั้นให้เอาสติจับอยู่กับอาการเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อนอนเรียบร้อย แล้วให้เอาสติมาจับที่ท้อง แล้วกำหนดว่า พองหนอ ยุบหนอ ต่อไปเรื่อยๆ ให้คอยสังเกตให้ดีว่าจะหลับไปตอนพองหรือตอนยุบ อิริยาบถต่างๆ การเดินไปในที่ต่างๆ การเข้าห้องน้ำ การเข้าห้องส้วม การรับประทานอาหาร และการกระทำกิจการงานทั้งปวง ผู้ปฏิบัติต้องมีสติกำหนดอยู่ทุกขณะในอาการเหล่านี้ ตามความเป็นจริง คือมีสติสัมปชัญญะเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา ความสงบสุขอยู่ไม่ไกล เพียงแค่เรากลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ลองนำวิธีการง่ายๆนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน หลวงพ่อจรัญ ทิตะธัมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี